อันนี้นะคะ เวลาที่เราอยากจะตัดเล็บอะเคลียร์ความสะอาด สักรอบนึงอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งแช่น้ำแล้วก็ตัด เขี่ยทำความสะอาดพวกนี้ ที่หนูได้เป็นเล็บขบข้างโน้นเกิดจากการพอหนูเห็นขี้เล็บ พอหนูเห็นขี้เล็บแล้วหนูตัดกินเข้าไป ถูกไหม
อ๋อใช่ครับ
เนี่ย พวกมีขี้เล็บนี้นะคะ หนูทำอย่างนี้นะลูก มีขี้เล็บเขี่ย หาเหล็กเขี่ยเศษพวกนี้ออก เหล็ก งัด
อืม
ขี้เล็บออกอย่างนี้
อืม
แล้วหนูก็ตัดหนังตรงนี้ ตัดหนังตรงนี้ออกเพื่อให้เล็บมันยาวออกมา แล้วเราก็ตัดเฉพาะด้านหน้า
ครับ
แต่ถ้าหนูตัดกินเข้าไป กินเข้าไป หนูก็จะเป็นเล็บขบ ทนลูกทน มันมีขี้เล็บ ตรงนี้ที่เล็บมันดำๆเราเอาออกได้ ตัดพวกอย่างเงี้ยออก หนีบหนังตรงพวกตรงนี้ออก นิดนึงลูกนิดนึง เสร็จ